สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok ออนไลน์ทุกท่านครับนะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ สิบเจ็ด Carat Class สาม อาร์ โอ นะครับผมซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะฮะไปลงดันหาไอเทมสุดพิเศษที่ดัน Sky Fortress นะครับผมซึ่งในดันนี้เนี่ยนะครับมีไอเทมที่เป็น end game ของ Assassin สาย cri มาด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะจะเป็นอย่างไรติดตามชมที่คลิปนี้ครับ อ่ะสวัสดีครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับให้เราเนี่ยนะฮะคุยกับทางด้านของ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับผมแล้วเลือกข้อสองครับ Enter the Sky Fortress นะครับไปครับ yes yes หลังจากนั้นเราเข้าดันเลยครับ นี่นะครับเข้ามาถึงเนี่ยเราจะต้องเจอกับตัวของ Stefan G E Wolf ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญว่าถ้าเขา drop กุญแจออกมานะครับผม นะฮะเราก็จะได้นะครับกุญแจสำหรับเข้าห้องย่อยซึ่งในห้องย่อยก็จะมีบอสที่ drop ของ นะครับผมที่เป็นไอเทม นะฮะ สำหรับ เกาะรีไอเทมนะครับก็จะคือ สุ่มได้อาวุธเลเวลสี่นะครับพวกของดาบลินดี้ฮอปนะหรือว่าคาถาซันฟลาเวอร์นั่นเอง เอ้า drop กุญแจเข้ามาด้วย เอ้า นะครับนี่ซึ่งกุญแจเนี่ยเขาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เดินเข้าวาร์ปเลยครับ ถ้าอยากได้ของนะครับเคลียร์มอนพวกนี้ให้หมดนะครับ นี่ นะครับผมเนี่ยมันก็จะ drop มา moving อะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็ พวกไอเทมที่ drop ก็คือพวก two hand นะครับดาบวิญญาณนั่นเอง นะฮะแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ นะซึ่งจะให้จบไวเน้นไปเอา เจ ดี อาร์ นะครับผม นะ เจ ดี อาร์ คือ drop จากคุณสเตฟานนั่นเอง นะครับผมจะอยู่ด้านบน นะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆในระหว่างทางก็จะมี monster พวกนี้เนี่ยที่จะ drop ไอเทมลงมานะครับ แต่เราไม่ต้องสนใจครับเรารีบไปฮะ นี่ก็จะมีพวกธนูนะครับพวกดาบสองมือนะครับพวกสนับก็คือเป็นอาวุธหลักๆของอาชีพหลักๆนั่นเองนะครับจะมีหมดเลยทุกอาชีพที่นี่นะครับ เนี่ยบุ๊ก ก็มีนะครับจะเป็นกาต้า ต่างๆก็มีซึ่งอาวุธเนี่ยนะครับเอาไป op อะไรได้นะครับเขาจะมีเสริมพลังอยู่นะครับ ซึ่ง เมื่อเสริมพลังเสร็จแล้วเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ว่าเขาเนี่ย จะให้คุณหาของไป op นะครับเพื่อที่จะได้ option ของอาวุธนี้มานะครับก็จะมีต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น op deck op อะไรต่างๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเลยนะครับเราจะไม่มีการส่องของอะไรใดทั้งสิ้น นะฮะวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะจริงๆอ่ะคุณไม่ต้องฆ่าพวกนี้ก็ได้ครับนะถ้าคุณไม่ได้หวังเอาของนะครับเราก็เดินขึ้นไปในแต่ละชั้นเรื่อยๆจากนั้นครับนี่คือชั้นบอสโอ้โหขึ้นมาง่ายมากนะครับ นะชั้นนี้คือชั้นของคุณสเตฟานเขา นะครับผมซึ่ง นะฮะสิ่งที่ควรระวังนะครับคุณสเตฟานเนี่ยถ้าฆ่าเขาตายช้าเนี่ยเขาจะไล่ skill Earthquake ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ค่อนข้างที่จะแรงและจะทำให้คนที่เข้ามาจบดันนี้เนี่ยนะครับจะ มองเท่งนั่นเองนะครับผมซึ่งนะฮะตัวคุณสเตฟานเนี่ยเขาจะ drop นะครับกราต้า จี ดี อาร์ มานะครับผม นะเราต้องรีบจบเขาให้ไวที่สุดนะครับ เลือดเขาเนี่ยก็มีประมาณเกือบ สามสิบล้านอ่ะมีแน่ๆนะครับยี่สิบกว่าๆนะครับ นะฮะแล้วก็เดินพ่นเหมือนเดิมครับ นะเก็บเลเวลง่ายๆนะครับสไตล์ของไนท์พ่นอยู่แล้วนะครับในขณะที่ patch ของ โอ ซี พี ครบตัวขนาดนี้ ตก โอ้โห แห้ง นะครับผม เรียบร้อยครับไม่ได้อะไรเลย นะครับผมนะอ่ะนะฮะและสำหรับคลิปนี้ครับนะหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลดีๆจากผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามรับชม นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTuber และแฟนเพจของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
คนอื่นต้องข้ามศพน้องไปก่อน